เอาล่ะครับ สวัสดีครับผมพบกับ Khun Humnoi นะวันนี้เรามาต่อกับ Donkey Kong Bananza ตอนที่ 7 แล้วนะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราลงมาที่ Forest Slayer ชั้นที่ 2 เนาะ602 อ่ะ เรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้เจออะไรกันบ้างนะครับไอ้นี่แท่งอะไรวะเนี่ย What เอ๊ะ สับปะรดเหรอ เอ๊ะ ผมต้องคุยยังไง คุยตรงนี้เหรอ Offer Go ฮะ เดี๋ยวทองผมจะหมดเมื่อไหร่ โอ้โห จะหมดตัวแล้ว เออโอเค ได้3กล้วยเดี๋ยวผมขอตัวเก็บก่อนครับ ขอบคุณมากเลย โอ้ยน้อง ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ กระบองเพชรหรือสับปะรด ผสมกันมั่วหมดแล้ว ไป โอเค ไปกันต่อครับ ต้องไปทางนู้นใช่ไหม คือแบบไอ้น้องตัวนี้มันชื่ออะไรอะ Glowtone คือแบบว่าผมว่าเนื้อเรื่องของฝั่งไอ้ตัวพวก Fractone เนี่ยน่าสนใจครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะผ่านแผ่นหินเรื่อยๆ อะไรอะเมื่อกี้มันเห็นน้ำพิษแต่ไม่ใช่เนาะไปคุยครับ เจ้าแขกบ้าสองคนนั่นฝังเมล็ดประหลาดไว้ตรงนั้น ตอนแรกมันก็เป็นเมล็ดเล็กๆ แต่ว่ามันโตไม่หยุดจนกลายเป็นต้นหนาม แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเป็นพิษไปหมด ที่ Forest Slayer พวกเรามีชื่อเสียงในเรื่องของบริการ แต่พวกมันเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ดอกไม้ปีศาจนั่นคือที่มาของพวกพิษ แล้วก็ต้นหนาม ต้องมีใครสักคนหยุดมันนะ โอเคได้เลย เดี๋ยวเข้าไปช่วยครับ อ๋อ ผมต้องแปลงร่างเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บ นี่อัพเลเวลมาแล้ว เดี๋ยวนะครับ ผมไปทางไหน ผมพุ่งไปเลยดีกว่าไหม
This is making the thorns?
ไอ้เจ้านี่สินะที่เป็นต้นเหตุสำหรับสร้างหนามแล้วก็พิษใช่ไหม โอ้ ทางเข้าอยู่ไหนอะ ไป โอ้ เดี๋ยวหลบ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  เดี๋ยวใจเย็น เอ้ย เวียงซะ มีไหม เอาไป โอ้ไป ฮึบ โอ้ย เดี๋ยว มันปิดได้เหรอ นี่นะ อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมัน นึกว่ามันหายหนามแล้ว อยู่ไหนอะ โอเคตรงนี้มีหนามครับผมว่าเราน่าจะระเบิดได้ เออ มีอะไรไหม หุ้ย เดี๋ยวตีกล่องก่อน เอาลาบทอด โอ้ยทางไหนวะเนี่ย โอเคตรงนั้นมีแผ่นหินเดี๋ยวนะครับผมเริ่มจากตรงไหนดี ตรงนี้มีอะไรบ้างไหม ปึ๊บ โอเค ผมขออ่านก่อนครับ มันเนื้อเรื่องของพวกแฟกโทน มาหากับการผจญภัยท่อนเวิร์สที่ 11 หลังจากที่เราบอกกับพนักงานโรงแรมว่าเราจะไปแล้วบริการของเขาก็ช่างน่าประทับใจ พนักงานทุกคนของโรงแรมขอบคุณพวกเราและส่งเราอย่างดีไม่เพียงแค่นั้นผู้จัดการของที่นี่ยังพาเราไปที่ทางลงไปข้างล่างด้วยโอ้พวกเราประทับใจมากๆพวกเราหวังว่าการผจญภัยต่อไปของเราจะได้เจออะไรดีๆแบบนี้อีก โอเคพนักงานโรงแรมต้อนรับอย่างดีใช่ไหม ผมว่าเราต้องไปตรงที่ที่เราต้องสตอมกลางอากาศอะ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเราเข้าไปยังไงได้บ้างโอ๊ย โอ้ยปิดหมดเลย เดี๋ยว อ่ะ ตีเออ คือเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ ฮึบ โอเค อ่ะต่อยต่อยอุ๊ยอะไรอะ ฮะ นี่คือบอสพิษใช่ไหมอย่างนี้โอ้โห หายไปเลย เอ๊ะ หืม โอ้ อะไรวะเนี่ย เดโมกอร์กอนก็มาครับ Stranger Things <chuckles> ฮะ อับราคาจับบ้าคาจับยานะครับ โอ้โหเหมือนเป็นแบบฝั่งเวทมนต์เลยอับราคาดาบ้านะครับผม เออเดี๋ยวนะเราสู้กับมันยังไงอะ เดี๋ยวโอเคน่าต้องค่อยๆไปครับ โอเคตีโอ้โห โอ้เดี๋ยวมีพิษด้วย เดี๋ยวหลบครับหลบพิษ โดโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โอเคผมเข้ามาบวกผมก็บวกอย่างนี้ เราควรจะแปลงร่างป่ะอย่างเงี้ยไอ้ บินต่อครับ ฮึบ ผมว่าเราน่าจะปล่อย Egg Bomb ใส่มันได้ลองดู เออ excellent ต่อยต่อย ต่อยมันต่อยมัน โอเคอุ๊ย เดี๋ยวยังไงต่อ ไปไหนละ อ๋อ โอเค ไป เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ ติดป่ะอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวนะครับ เราแปลงร่างกลับก่อน โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมขอเก็บไอ้พวกนี้ก่อน โอเคไป มาทางนี้ทางนี้ ผมต้องเก็บไอ้พวกนี้ก่อนครับ จะได้เอาไปแปลงร่างได้นะโอ้เดี๋ยวอะไรอะโอ้ เราจะได้ลุย round 2กันต่อครับโอเคพร้อมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวฮึบทางไหนนี่อยู่นี่อยู่นี่ เอ็กบอม อ้าวไปไหนแล้วเรา โอเค ไปครับ อย่าทำอะไรเราเข้าไปทันปะ บวก โอเคเรียบร้อย ฟู มี ติดขัดนิดนึงนะแต่เราก็รอดมาได้แหละ โอเคทีนี้โรงแรมน่าจะ กลับมาเป็นปกติแล้วครับ นะ เย้ นะ พนักงานโรงแรม เต้นกันต่อ อู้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  โอเคไปชั้นอื่นกันต่อครับ ทีนี้เนี่ยเราน่าจะจบแล้วแล้วเราก็น่าจะไป The Divide ได้แล้วต่อใช่ไหมทุยได้แล้วต่อเลยได้ต่อแล้วสิ ผมมีฟอสซิลอะไรบ้างนะ ขอดูหน่อย มี2อันอ๋อผมจะซื้อไปแล้วใช้หมดไปแล้วด้วยลืมไปเลย โอเคครับเราไปชั้นอื่นกันต่อดีกว่าไป ยู โอ้กัมปี้คอง เขาเก่งในเรื่องการดูแลต้นไม้นะครับแล้วก็ถึงขั้นสร้างกองทัพทหารจากต้นไม้ได้เลย ฉันรู้สึกไม่ดีกับเจ้าพิษพวกนั้นอยู่เลย ฉันคิดว่า Void Company เนี่ยทำแค่ขุดเหมืองอย่างเดียวซะอีก ทำไมพวกมันถึงสร้างต้นไม้พิษแบบนั้นนะ นั่นดิแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ช่วยพวกนกได้ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือไล่ตาม Void ให้ทัน โอเค โอ้ จริงๆผมว่าโซนพวกนี้มันก็แอบสวยอยู่นะแล้วนี่อะไรเนี่ย ผมกำลังตามไปอยู่เนี่ย ผมตีมันได้ปะ เอ้ย ตีมันได้ปะ อึ๊บ เออโอเค แต่เหมือนไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคตอนนี้เราน่าจะกลับไปที่ ตรงไอ้ junction ใช่ไหมไปกันครับ โอเคครับกลับมาที่ The Junction กันใหม่ รอบนี้เราน่าจะ ปลดล็อกช่วยแก้พวกเหล็กไหลทางฝั่ง Forest ได้แล้วครับ มา ขอกินกล้วยก่อน โอเค อับราคาจาบ้านะ โอเคเดี๋ยวแต้มเดี๋ยวค่อยอัพไม่เป็นไร ปลดล็อกโอ้ยน้องแข็งครับ ข้างบนโอเคน่าจะสูตรเดิมครับมันน่าจะซ่อนๆอยู่ข้างล่างทางนี้ โอเค โอ้ยเดี๋ยวอย่า เดี๋ยว โอเค นี้เฮ้ย มีต้นพิษด้วย โอเคครับ โอเค ทีเนี้ยมันจะมีต้นพิษขึ้นมาแล้วเราต้อง เคลียร์ทาง เราต้องยกพื้นล่วงหน้าแล้วล่ะแบบนี้ พวกเราเป็นอิสระแล้วเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยว ไป อีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว <laughs> ผมเควียงใส่มันได้ปะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะโอ้โห มันเอาเรื่อง เดี๋ยวครับ โอเค ไปกันต่อ คือผมว่ามันยังมีอะไรที่ผมยังปลดล็อกอีกไม่ได้เยอะแน่เลยหรือว่าถ้าเกิด ใครรู้อะไรนี่บอกมาได้เลยนะครับ มีแผ่นหินเดี๋ยวขออ่านหน่อย ปลดล็อกก่อน checkpoint มหากาพย์การผจญภัยท่อนเวิร์สที่ 13 หมู่มวลก้อนเมฆที่ไกลออกไปสุดลูกหูลูกตา เราสามารถมองเห็นหลุมขนาดใหญ่อย่างกับว่ามีใครบางคนทำให้ก้อนเมฆมีหลุมเบ้อเริ่มนะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่เชื่อมชั้นใต้ดินชั้นถัดไปซึ่งมันใหญ่มากๆในตอนที่เรากระโดดลงไป เราคงต้องจินตนาการว่ากำลังบินอยู่นะ <laughs> สงสัยจะได้ไม่กลัวนะครับ แสดงว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเคยเป็นรูใหญ่มาก่อนใช่ไหมแล้วเรา ตอนนี้เหมือนโดนไอ้เครื่องจักรอะ ใช่ปะ ดูทรงแล้วไอ้เครื่องจักรของวอยอุดอยู่ครับตอนนี้โอเคผมขอนอนก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับตรงนี้เราพร้อมแล้วไปเราเข้าไปเลยกันดีกว่า
Is that void up ahead?
เออ ใช่ป่ะไอ้วออยู่ข้างหน้าป่ะ เฮ้ย มันดักรอเล่นเราอยู่ปะเนี่ย ใครอะ อ๋อกรัมปี้ ท่านประธานเราต้องการพลังงานอีกนะ ถ้าเราไม่กลับขึ้นไปเอากล้วยแล้วก็เอ้ยหุบปาก กรัมปี้ทำให้เจ้านี่ขยับเร็วๆหน่อยสิ หืม เอาละจัดการเลยดีเค โอ๊ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่ ไม่ว่างมาเล่นกับพวกแกหรอกนะ ไบร เวรกรรม หนีไปเฉยเลยครับ เอาแล้วอะไรเนี่ย ก้อนเมฆเป็นกล้วย <laughs> โอ้ นี่คือต้องบอสไฟท์ไอ้พวกนี้ปะเนี่ย ไหนคุยหน่อย
Vedo che home
ท่านประธานบินขึ้นไปที่ชั้นบน พวกเธอต้องการตัวเขาสินะ งั้นก็คงต้องไล่ตามเขาไปแล้วล่ะ
Vea dua groa.
เจ้านี่คือเครื่องจักรที่สามารถขุดลงไปที่โลกใต้ดินได้แต่ว่าพอลีน
Labogue ho
เธอน่าจะรู้จักมันนะเพราะว่าเธอเคยนั่งมันมาแล้ว
mabreu.
เมื่อตอนที่เราลักพาตัวเธอ
La
แต่ว่าในตอนนี้เชื้อเพลิงมันหมด
lo da
มันก็เลยไปต่อไม่ได้
Gano me blo grapanda.
ฉันมั่นใจว่าท่านประธานกำลังลงไปเอากล้วยเพิ่มจากชั้นใต้ดินชั้นบนแน่ๆ
Boy Suoki.
โอเค อยากรู้อะไรอีกล่ะ เดี๋ยวนะครับ คือ Let's Fight คืออะไรอ่ะ คือสู้เหรอ ไหนๆลองดูหน่อย
No, yo boy.
อ้าว <laughs> เออ ไม่นะ ตอนนี้ไม่ทำงานล่วงเวลา แล้วก็ โอเค คือไม่ทำงานล่วงเวลาถ้าเกิดเราไม่จ่ายนะครับ อ้าว แล้วเราไปไงต่อเนี่ย โอเค ต้องกลับไปตรงนั้นครับ โอ้ย วอยหนีเราไปซะได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอะ ไป ไม่ยุ่ง โอเค แป๊ก เดี๋ยวนะ ตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ไปแล้ว โอ้โห ทุกคนตกใจหมดครับ เกิดอะไรขึ้น โอเค ตอนนี้เราต้องไปใช้ปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าวอยมันหนีไปไหนครับ โอ้ ไปชั้นบนเหรอ โอ้ ไป Hilltop โอเค ตามเข้าไปครับ โอเค กลับมาที่ Hilltop Layer เลยครับ เสียงเพลงนี้เปลี่ยนละ ชั้น 200 อุ้ย ทำไมกล้วยเต็มไปหมดเลยอะ เอ้า โอ้ มันยึดกล้วยครับ เอามาอีก เอามาให้ข้าอีก <laughs> บอกลากล้วยพวกนี้ได้เลย มาครับเข้าสู่ boss fight วอยคอง เดี๋ยว โอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ผมแปลงครับเป็นนี่ดีกว่าเป็นคอง อ๋อนี่แน่จะหนีไปไหน เอาไม่ทัน เฮ้ยเอาไปอีก ไปไหน นี่แน่ ไป เดี๋ยวนะครับไปไหนแล้วเรา โอเค อุ้ยมีเป็นเลเซอร์เลยว่ะ นี่แน่ เดี๋ยวแปลงกลับก่อน เดี๋ยวไปเก็บหลอดก่อนครับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวออกมาทัน โอเคมีพอแปลงร่างแล้วครับ มา โอ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวตีก่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเค เอายิงไม่โดนใครเลย นี่แน่ โหโอเค เป็นบอสตัวแรกที่มีเฟส2หรือเปล่า ฉันยังมีที่ต้องไปอยู่อีกลาละไอ้พวกขี้แพ้ เอ้า หนีไปเฉย โอเคต้องตามล่าเขาต่อครับไปทางไหนอะ โอเค ไปครับ ต้องไปตามหาต้องไปใช้น้องปลาไหลป่ะ โอเคใช่จริงๆด้วยตรงนี้นี่มีบ้านป่ะผมรู้สึก อยากเพิ่มเลือดนิดหน่อย แต่ว่าถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไปเราไปกันต่อเลยก็ได้ครับโอ้ย เจอโคลนเดี๋ยวไปครับลุยกันต่อ โอ้ยมันขึ้นไปชั้นบนเลยโอเค เรามาที่ชั้นบนสุดครับลากูเลเยอร์101อ้าวมีคองบานาซ่าอยู่ด้วยลืมไปเลยว่าชั้นนี้มี นี่ครับกล้วยเพียบเลยมาเจอกันต่อ เอามาอีกเอามาอีกไดล็อกเดิมเดียวเลยนี่หว่า <laughs> ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้แกนี่มันน่ารำคาญชะมัด มาครับ boss fight รอบ2อุ้ยโอ้ยเดี๋ยว เอาเราเล่นมันก่อนเลยเอารีเลือดด้วย ไหนไปไหน โอ้ย ไม่โดนไม่โดนโอ้ยไม่เป็นไรโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเวน ไปไหน ฮึบ เออนี่ไก่ก็โดน เฮ้ย เอา โอ้ยเดี๋ยวหลบก่อน โอเค อะไรอะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีจัดการมันก่อน เออ เดี๋ยว ผมกำลังยกพื้นให้ได้ก่อนโอ้เดี๋ยว โอเคหลบ ตี โอ้ยเออ เอาเดี๋ยว ผมว่ายลงไปว่ายน้ำดีกว่าอย่างเงี้ย ปีนได้ปะ โอ้ยปีนไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวนะไปทางไหนดีโอเคทางนี้ มาครับ อืมอืม อุ้ยอะไรกันวะเนี่ย โอเคมีอันไหนผมยกไปได้บ้างครับ เออ อันนี้ได้ไหมเออ เรียบร้อยไอ้พวกนี้เราน่าจะโดนไม่ได้ปะ โอเค เดี๋ยว ไปไหนเรา ไปไหนแล้ว อุ้ยไปอยู่เอ้า <laughs> หัวไอ้คองแบบหน้าแบบไม่ไหวจะเคลียร์โอเคลงมาเดี๋ยวนี้เลยเอง โอเคเฟส2เกือบตายพอดีครับ ฮ่าฮ่า ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการมาแล้วบายละเพื่อน
Boy got away again! We gotta go get him.
โอเค กลับร่างก่อนโอ้ยเดี๋ยวนะกลับร่างโอเค มีเลือดให้ได้กินโอเคขอบคุณครับ เย้ อ่ะคุยกับน้องหน่อย โอ้นายช่วยพวกเราอีกครั้งขอบคุณมากๆเลยนะ โอ้โอ้พวกเจ้าเนี่ยทำให้ที่นี่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ช่างเป็นลิงที่โลภมากซะจริงมาแย่งกล้วยจากลิงแก่แบบนี้ได้ยังไง ใช้ระฆังนั่นไล่ตามมันไปซะนะ ข้าฝากจัดการมันด้วยละกัน โอเคตามเขากลับไปครับไอเนี่ยมันแตะได้ปะ นี่ไงแตะไม่ได้จริงด้วยโอเคเดี๋ยวผมต้องไปหาที่เพิ่มเลือดแล้วแหละ โอ้โหมันลงไปล่างสุดอีกรอบป่ะโอเคครับไปลุยกัน The Junction มาครับ รอบ ที่1,800,000 <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอจะได้ลุยกับมันสักที ไก่ชั้นนี่เรามาหลายรอบเหลือเกินครับอ้าวเฮ้ยมาเลย บอสไฟ ไม่มีทางนี่พวกแกแล้วเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าช้าไปแล้วเครื่องจักรของฉันเนี่ยเติมน้ำมันเต็มแล้วล่ะมาครับวอยคอง ผมโอ้โห
Full? He's gonna get
โอเค
awful mining machine!
เออเฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆโอ้ผมต้องกระโดดอย่างเงี้ยเหรอฮึบเดี๋ยว อุ๊ยอื้อฮือ โอเคๆค่อยๆครับค่อยๆโอ๊ย โอเคๆโอ้อื้อฮือ มันโดนไม่ได้โอเคครับสู้ใหม่ บอส boss fight รอบที่เท่าไรไม่รู้แล้วเนี่ยโอเค ฮึบเดี๋ยวนะครับเราโอ้โฮ ไปไงวะเนี่ย เออผมแปลงร่างอย่างงี้ได้ไหมโอ๊ยเดี๋ยวๆอา โอเค ไปครับ เดี๋ยวอื้อฮือ แล้ว โอเค ตายไหมโอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันจะระเบิด มา ไป ไป เดี๋ยวครับ มีแอปเปิลด้วยตรงนั้น ค่อยๆค่อยๆเออ โอเคๆกลับร่างกันก่อน โอเคครับเพิ่มเลือดกันก่อนนะ โอ้ โอเคครับไป ลุยกันต่อ ผมใช้นี่ดีกว่า มา ไป อุ๊ยเดี๋ยวๆลาวาลาวาลาวา สู้กับมันไงอะ ฮึบ เฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวนะครับ ต้องไกลกว่านี้ เฮ้ยไม่โดนอีกเดี๋ยวนะครับ เออเรียบร้อยมันจะไปไหนต่อมันเข้าไปลึกกว่าเดิมครับ งั้นผมต้องนี้ไหมอ้อมไปเออ โอเคตอนนี้ไม่มี gem ให้ผม ฟาร์มแปลงร่างว่ะ เออโอ้โฮกองทัพมันมาเพียบเลย ใหญ่ๆๆอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ปล่อยไอ้เหล็กไหล แย่แล้ว โอ้โฮคือบอกตรงแบบแม่ง boss fight มันโหดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
These things make their own.
เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวนะผม เดี๋ยวครับโอเคๆๆจัดการนี้ก่อนโอเค อะ แล้วก็ผมขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวนะค่อยๆทีละตัวครับ เออ เฮ้ยมันมีเหล็กอยู่โอเคๆผมต้องไปจัดการฝั่งนั้นครับ โอ้โฮโคตรตื่นเต้นบอกตรงเดี๋ยว เฮ้ยอื้อฮือ โอ้โฮเพื่อน ไปเออ ไม่คิดแบบออมมือเลยครับ โอเคแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมั่นใจขนาดนั้นหรอกเพื่อน โอ้โฮเดี๋ยว โอ้โฮมันมีลาวาด้วย เดี๋ยวครับอื้อฮือ เดี๋ยวครับโอ้ โอ้ เดี๋ยวครับ ไปก่อนละ งัดทุกอย่างที่ใช้ได้ครับตอนนี้ โอเค โอเค แล้วก็ผมเห็นเลือดอยู่ <laughs> เหนื่อยแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค ได้เวลายำมันหรือยัง หรือเองจะหนีอีกรอบ โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเกือบ เดี๋ยวครับ เราพุ่งมาเลยครับ เราได้ไหมเราบวกเข้าไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยว จัดเข้าไป เองมันอ่อนสุดเลยนี่หว่า โคตรเหนื่อย
You did it, DK!
นายทำสำเร็จนะดีเค ไอ้ดีเค ชื่อที่ฉันจะไม่มีวันลืม
The core's not for you,
เราจะให้พวกนายไปที่
so
Planet Core ไม่ได้หยุดเลยนะโอ้โห อย่ามาสั่งพวกฉันนะ ไอ้พวกน่ารำคาญ อะไรวะเนี่ย โดนผลักออกมาครับ โอ้ยดองกี้โดนเป็นตัวโดนตลอดเลย มันจะหนีแล้วเพื่อน ชิบหาย พอลีน ยังไงเธอก็ต้องมากับพวกเราไม่ช้าก็เร็ว
Why?
ทำไมพวกนายถึงไม่ปล่อยฉันไป เอ๊ะ เนี่ยบอกนะว่าไม่รู้พลังพิเศษของตัวเอง ถ้าเป็นงั้นต่อให้ไปที่ Planet Core เธอก็กลับบ้านไม่ได้หรอกนะ
My own special.
พลัง พิเศษของฉัน โอ้ มากับฉันสิพอลีนฉันจะเล่าเรื่องของเธอให้หมดเลย อะไรวะ คือไม่เห็นเหรอว่าพอลีนเป็นแค่พนักงานโรงแรมอะเนี่ยแต่งชุด
Okay.
แบบนี้เลยชัดๆเลยนะครับ โอเค ผมนี่ไงตามที่ไอแผ่นป้าย ที่แฟรกโทนมันบันทึกไว้ว่ามันมีรูขนาดใหญ่มากๆครับ โอเคงั้นเดี๋ยว part หน้าครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า ข้างใต้นั้นมันมีอะไรนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ เป็น boss fight ที่สนุกมาก ซึ่งผมตายจริงๆอ่ะ ประมาณ 3-4 รอบได้โอ้เดี๋ยวผมพยายามผมตัดให้มันกระชับครับจะได้ดูแบบลื่นไหล ไม่งั้นแบบมันตายแล้วตายอีกครับมันจะดูแล้วมันน่าหงุดหงิดแทนนะโอเค part หน้าจะมีอะไรรออยู่เดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคนที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ